สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์น้ำมันปลาและน้ำมันคริลล์ Marine Omega 3ครับ ก่อนที่เราจะมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ Marine Omega 3ครับขอพาทุกท่านมารู้จักกับสารอาหารที่เรียกว่าโอเมก้า3กันก่อนโอเมก้า3คือกลุ่มของกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวชนิดหนึ่งซึ่งจำเป็นต่อระบบการทำงานต่างๆภายในร่างกายจัดเป็นกรดไขมันจำเป็นครับที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้จึงต้องได้รับจากการรับประทานจากอาหารเท่านั้นครับอันได้แก่ปลาน้ำมันพืชบางชนิดถั่วเมล็ดพืชบางชนิดและผักใบเขียวเป็นต้น โอเมก้า 3 แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆด้วยกันครับกลุ่มแรกจะเรียกว่ากรดไขมัน EPA และกรดไขมัน DHA ซึ่งย่อมาจากไอโคซาเพนตาโนอิก acid และโดโคซาเฮกซาโนอิก acid ตามลำดับครับซึ่งเป็นกรดไขมันสายยาวครับที่สร้างจากกรดไขมันแอลฟาไลโนเลนิกที่อยู่ภายในร่างกายโดยกรดไลโนเลนิกจะถูกเปลี่ยนเป็นกรดไขมัน EPA และ DHA อย่างไรก็ตามครับกระบวนการดังกล่าวนี้เกิดขึ้นได้น้อยมากดังนั้นครับจึงควรบริโภคอาหารที่มีกรดไขมัน EPA และ DHA โดยตรงเพื่อช่วยเพิ่มระดับของกรดไขมันทั้งสองให้กับร่างกายอาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมัน EPA และ DHA ครับมักเป็นอาหารจำพวกปลาเช่นแซลมอนทูน่าซาดีนแมคเคอเรลรวมถึงปูและหอยนางรม กรดไขมันโอเมก้า 3 ประเภทที่ 2 คือกรดไขมันแอลฟาไลโนเลนิกครับอันนี้เป็นกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้เช่นเดียวกัน โดยต้องรับมาจากการรับประทานอาหารเช่นน้ำมันพืชเมล็ดพืชและถั่วเท่านั้นครับ คุณสมบัติของโอเมก้า 3 ครับที่ส่งผลต่อสุขภาพคือช่วยส่งเสริมการไหลเวียนที่ดีของเลือดครับและส่งเสริมสุขภาพของหลอดเลือดรวมไปถึงส่งเสริมการทำงานของสมองและระบบประสาทส่งผลให้การทำงานความจำการเรียนรู้ดีขึ้น และนอกจากนี้ครับยังมีอีกหนึ่งสารสำคัญครับที่เราจะมาพูดถึงกันซึ่งเป็นสารสำคัญจากอีกหนึ่งสัตว์ในท้องทะเลที่เรียกว่าคริลนั่นเองซึ่งในคริลจะมีสารที่เรียกว่าแอสตาแซนทีนครับเป็นหนึ่งในสารประเภทแคโรทีนอยด์ในธรรมชาติครับที่ทำให้เกิดสีแดงหรือสีชมพูในพืชหรือสัตว์ซึ่งมีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระหรือที่เรียกว่า antioxidant ครับช่วยป้องกันการทำลายเซลล์และกระบวนการออกซิเดชันที่มีผลทำให้เกิดริ้วรอยการเสื่อมของเซลล์ก่อนวัยอันควรจึงเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายและยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณอีกด้วยแอสตาแซนทีนครับสามารถต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าวิตามิน E ถึง 550 เท่า โดยทั่วไปคนเราสามารถรับแอสตาแซนทีนได้จากการรับประทานอาหารประเภทพืชและสัตว์ในชีวิตประจำวันที่มีสีส้มและแดงครับ โดยมักจะต้องเป็นอาหารทะเลนะครับ แอสตาแซนทีนมักพบในปลาแซลมอน กุ้ง ล็อบสเตอร์ และคริลนั่นเอง และผลิตภัณฑ์ Marine Omega 3 ครับ คือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของทั้งน้ำมันปลาและน้ำมันคริล โดยมี EPA ต่อเม็ดอยู่ที่ 150 มิลลิกรัม และ DHA ต่อเม็ดอยู่ที่ 100 มิลลิกรัมครับ และยังเป็นมากกว่าน้ำมันปลา นั่นเป็นเพราะว่ามีน้ำมันคริลอีก 50 มิลลิกรัมด้วยนั่นเอง และนี่คือรูปของคริลนะครับ เป็นสัตว์ทะเลตัวเล็กๆ คล้ายๆกุ้งครับ สีส้มแดงอยู่ทางด้านมุมขวาบนที่ทุกท่านเห็นเลย และด้วยเหตุผลที่ Marine Omega 3 ครับ มีน้ำมันคริลอยู่ด้วย จึงทำให้มารีนโอเมก้านั้นมีลักษณะของ น้ำมันปลาเป็นสีส้มแดงครับ แตกต่างจากน้ำมันปลาทั่วไปซึ่งมักจะเป็นสีเหลือง และย้ำกันอีกครั้งว่าในคริลในน้ำมันคริลนั้นมีแอสตาแซนทีนซึ่งสามารถต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามิน E ถึง 550 เท่า นอกจากนี้ครับ Marine Omega 3 ยังมีงานวิจัยรองรับในเรื่องของสุขภาพด้านต่างๆ อย่างมากมาย และที่สำคัญที่สุดเลยคือวัตถุดิบครับ ก็คือปลาและคริลที่ถูกเป็นวัตถุดิบของ Marine Omega 3 นั้น มีการนะคัดเลือกแหล่งพันธุ์และตรวจสอบนะครับ ด้านความปลอดภัยอย่างเข้มงวดว่าปลอดโลหะหนักอย่างแท้จริง ต้องเป็นปลาและคริลที่อยู่ไกลนะแหล่งชุมชนอยู่ไกลแหล่งอุตสาหกรรมเพื่อยืนยันได้ว่าจะไม่เจอสิ่งปนเปื้อนไม่เจอโลหะหนักแล้วเมื่อนำปลาและคริลเหล่านั้นมาสกัดแล้วก็ทดสอบทุกขั้นตอนครับว่าปลอดโลหะหนักอย่างแท้จริง จึงมาเป็น Marine Omega 3 ให้กับทุกท่านได้ครับ